คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT Podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ ARIT Podcast วันนี้จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ข้ามชาติ ข้ามศาสตร์ ข้ามศิลป์ เป็นหนังสือรวมบทความวิชาการอันดับที่ แปด ของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์รื่นฤทัยสัจพันธ์ จำนวน สิบสอง บทความ โดยแบ่งประเภทได้ดังนี้ ด้านพุทธศาสนา คือเล่าเรื่องไตรภูมิฉบับหอสมุดแห่งชาติกรุงปารีส อิทธิพลของคติไตรภูมิต่อการสร้างสรรค์วรรณคดี และพุทธศิลป์ในวรรณคดีไทย ด้านคำกลอน คือฉันทภาค ยากล้ำรำเค็ญ และมัทนพาธาบทวิเคราะห์เปรียบเทียบ ด้านอิทธิพลวรรณกรรมต่างประเทศ คือวิเคราะห์อิทธิพลต่างประเทศในนิทานคำกลอน เรื่องพระอภัยมณี ความสนพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คดีรหัส การศึกษาเปรียบเทียบนิทานทองอิน พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ชุดนักสืบเซอร์ล็อกโฮม ของเซอร์อาเธอร์ บทความส่วนใหญ่เป็นการศึกษาในแนวทางวรรณคดีเปรียบเทียบ บทความหลายบท ศึกษาเปรียบวรรณคดีข้ามชาติ ข้ามวัฒนธรรม คือเปรียบเทียบฉบับภาษาไทยกับภาษาต่างประเทศ ที่แปลหรือดัดแปลงเป็นภาษาไทย เช่นการศึกษาวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี อาบูหะซัน มัทนบาทา นิทานทองอิน บางบทความเปรียบเทียบข้ามศิลป์ เช่น พุทธศิลป์ในวรรณคดีไทย เป็นการศึกษาความเชื่อมโยงระหว่างวรรณกรรมและทัศนศิลป์ หนังสือรวบรวมบทความข้ามชาติ ข้ามศาสตร์ ข้ามศิลป์ จะช่วยต่อยอดความรู้เกี่ยวกับวรรณคดี และทำให้ตระหนักว่าวรรณคดีไทยมีส่วนร่วมในบริบทของโลกมาตั้งแต่อดีตกาล หากท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ สามารถติดตามอ่านได้ที่ชั้น สี่ อาคารวิทยาบริการ พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีค่ะ